พี่น้องถ้า5ก้าวในมิติฝ่ายวิญญาณ ท่านตื่นหรือยังถามคนข้างซ้ายข้างขวาท่านตื่นหรือยัง ท่านลุกหรือยัง ท่านคาดเอวแสดงถึงความพร้อมหรือยัง ท่านเตรียมตัวที่จะเดินทางหรือยัง ในมิติฝ่ายวิญญาณในการหลุดพ้นของเปโตรมี5ก้าวแต่ผมสรุปออกมาให้พี่น้องแบบง่ายๆ4สิ่งในเช้าวันนี้ที่ท่านต้องรู้ ประการที่1ท่านจงพร้อมที่จะรับคำเตือน กับใจใหม่ ตื่นตัว ท่านต้องพร้อมที่จะกลับใจใหม่และตื่นตัวกับสิ่งที่พระเจ้ากระทุ้งท่านเอเมนคริสเตียนหลายคนพระเจ้าปลุกท่านด้วยอะไรรู้ไหมพระเจ้าให้รู้ว่าท่านมีผีผูกมัด หลายครั้งพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้เห็นต่อหน้าท่านท่านยังเป็นคริสเตียนที่หลับอยู่เฉยชาไม่ยำเกรงพระเจ้าท่านคือคริสเตียนที่หลับ ท่านเห็นผีออกท่านเห็นผีแพ้ท่านเห็นคนถูกผูกมัดด้วยโรคฝ่ายวิญญาณและหายนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากระทุ้งชีวิตของท่านว่าจงตื่นจากการเป็นคริสเตียนธรรมดาจงตื่นจากการเฉื่อยชาในการอ่านพระคัมภีร์จงตื่นจากการเฉื่อยชาในการมาคริสตจักรจงตื่นจากการเฉื่อยชาในการถวายจงตื่นจากการเฉื่อยชาในการปฏิบัติเราตื่นขึ้นได้แล้วลูกของเราเอ๋ยเรากำลังกระทุ้งเจ้าให้เจ้ารู้ว่ามีฝ่ายวิญญาณที่คุกคามชีวิตเจ้าเรากำลังกระทุ้งเจ้าด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์ว่าเราอยู่ที่นี่และเราต้องการให้เจ้าลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่คริสเตียนหลายคนเฉยชากระทุ้งไปก็กระทุ้งไปแม่ลากผ้าห่มออกเหมือนลูกผมอ่ะปิดแอร์ก็แล้วลากผ้าห่มออกก็แล้วเอาน้ำลดหน้าก็แล้วก็ยังแกล้งเป็นงัวเงียงัวเงียเพราะทำไมลุกขึ้นแล้วต้องทำงาน ถามคนข้างซ้ายข้างขวาลุกขึ้นแล้วทำงานของพระเจ้า หลายคนไม่ยอมลุกเพราะไม่อยากทำงานของ พระเจ้าหลายคนไม่อยากลุกขึ้นเพราะรู้ว่าลุกขึ้นแล้วต้องทิ้งความ บาปรักความบาปกอดหมอนข้างแห่งความบาปบอกคนข้างซ้ายว่าอย่ากอดหมอนข้างแห่งความบาปเยอะ บางคนรักเงินรู้ว่าลุกขึ้นไปกับอาจารย์ต้องถวายมากขึ้นรักมากเลยถุงเงินของตัว ออกมาไม่ได้ก็เลยแกล้งหลับเลยเพราะถ้าลุกขึ้นแน่นอนเสียเหงื่อเสียตังค์เสียเว อยากลุกไหมแบบเนี้ยอยากลุกไหมแต่ถ้าผมบอกพี่น้องจงลุกขึ้นไปรับเงิน10 ล้านลุกไม่ลุก ลุกไม่ลุก ใครลุกขึ้นยกมือขึ้น เรายังเป็นคริสเตียนที่ไม่ยอมลุกคำเตือนของพระเจ้าพระองค์ตำหนิแล้วพระองค์ก็ทรงตั้งต้นติเตียนเมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำมหัศจรรย์พระองค์ตำหนิใคร ตำหนิเมืองที่พระองค์ไปทำการอัศ จรรย์ ตำหนิชีวิตที่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าตำหนิชีวิตที่ลิ้มรสของประทานของพระเจ้าและยังหลับอยู่ตำหนิคนที่ได้รับประสบการณ์การอัศจรรย์ของพระเจ้าส่วนตัวได้เห็นกับตาได้แตะด้วยมือได้สัมผัสด้วยตัวแต่ใจยังเฉื่อยชาและแข็งกระด้างใจยังรักความบาปใจที่ไม่กลับใจใหม่ใจที่ไม่ทุ่มเทกับพระเจ้าพระองค์ตำหนิเมืองที่ทำการอัศจรรย์